สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาพบกับแอดแม่เพนบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งศรัทธาธรรมนะคะ มีตัวเลขใครที่ยังไม่มี มีแนวทางเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 64 แนวทางได้มา 5005 8008 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน หรือจะเป็น 3003 9009 8668 9889 หรือจะเป็น 9559 6556 ก็ได้นะคะ ทูบ2ทูบนี้ให้เป็นแนวทางสะพานบุญจากแอดปู่ย่า 97 มารวย อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยและกดติดตามให้ด้วย ขอให้รวยๆ ขอจากบ้านบุญนคราชปู่ย่าขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์นะคะ ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันนะคะ ตัดสลับไปมาเล่นเป็น 95 นะคะ จะเอาเป็น 95 ก็ได้ จะเป็น 65 ก็ได้ หรือ 6886 9889 ก็ได้ หรือจะเป็น 0550 8008 ให้เป็นแนวทางธรรมทานสะพานบุญเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน วันนี้ก็จะฟันเจาะให้ที่รัฐบาลธ.ก.ส.ออมสินจนไปถึงฮานอยทุกหน่อยในวันนี้นะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ ฝากกดติดตาม 1 การกดติดตามคือ 1 สะพานบุญให้กับแอดแม่เพนช่องปู่ย่า 97 มารวยนะคะ ขอให้รวยๆนะคะ วันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแนวทางสะพานบุญเท่านั้น การทำหน้าที่ของแต่ละคนมาแตกต่างกันนะคะ ได้ทำหน้าที่ก็มีความสุขแล้วนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะนะคะ อย่าลืมตัดสลับไปมานะคะ 5005 8008 3003 9889 6886 หรือ 9966 หรือจะเป็น 6886 ก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ